สวัสดีครับ
น้องคนดีเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญข้างในค่ะ อ๋อ ตั้งตั้งกล้องไว้เลยเหรอ เชิญเลยค่ะ
เออ ตอนนี้
อันนี้สุวรรณนครวงศ์ไหมเนี่ย
เออ ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เจอนานแล้ว
ได้หรือยังคะเป็นวันแรกเลย
โอเคสวัสดีครับ
ครับเชิญ
ได้แล้ววะ
ถ่ายรูปได้ด้วยได้ไหมคะ ถ่ายรูปเลยไหมคะพี่เล็ก ไม่เห็นหน้ากล้องเลยนะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เอาหันหน้าให้หน่อย
เรียกผมมาบอก
สวัสดี
ได้ยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ทิ้งร้านมาเลยวันนี้ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เชิญค่ะหาที่นั่งเลยสวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ อ๋อเนี่ย เชิญค่ะเชิญค่ะ
เออใส่บาตร
ไปใส่บาตร สวัสดีค่ะ จะหาที่จอดรถก่อนใช่ไหมคะ สวัสดี
<laughs>
ยังไม่เห็นค่ะ
ไปหาโมงเพื่อนที่ผมว่าครับโอเคได้
แล้วแล้วไปไปรับอยู่สนามบิน
ไปคุยกันด้วยโยนทอดอันนั้นแหละ โอ้บนนี้ตะคิดใครเอาบนนี้มันคนนี้ตะคิด เออเนาะ เออ
หันหน้า
โอ้ค่ะค่ะค่ะมอบเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล็กอย่าให้หนูอ้วนได้
อ้าว
เอาสวยนะ
อีกรูปหนึ่งฮะรูปหนึ่ง
โอ้โหทักมาเลย
โอ้ดีดี ท่านประธาน โอ้มื่อนี้เล่นก็มามาเศร้าเข้ามานี่
มาเชิญเชิญเชิญ
มามามาถ่ายรูปก่อน มาถ่ายรูปกับเขาก่อน ถ่ายไม่เป็นไรอ่ะ
ไปอยู่ข้างโน้นด้วยมันจะเอียง มันจะถ่วงน้ำหนักไปถ่วงน้ำหนักนะครับ
อ้าวเชิญเร็วๆพอดีแม่มาได้เวลาพอดี
มาเข้ามาพอดี เข้าท่าดีพี่
พระเอกก็ต้องแต่งตัวคนหล่อๆหน่อย
หนึ่งสอง มาเพิ่มตกก่อน
ไม่เป็นไรไม่ติดหมดไม่เป็นไรหรอก
โอเคได้แล้วครับ
เชิญนะเชิญ
โอ้ยคนสวยสวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดี
โอ้นี่เจ้าสาวแต่งตัวสวยเว้ยเจ้าสาวเนี่ย
คนสวยอยู่แล้วนะ
เอ๊ะเอ๊ะเจ้าสาวแต่งตัวสวยเว้ยเจ้าบ่าวก็หล่อ
เชิญค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญหาที่นั่งเลยเอายายแดงเลยไปใส่นั่น
พูดอยู่ ค่ายเพิ่นกับมันเกิดมันอยู่นั้นเลยมาซุ่มกัน
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
พี่จะมานะ
นี่ก็ฉันอยู่เด็กนะพี่ลงเนาะเออเด็กอยู่เด็กอยู่
เชิญค่ะเชิญค่ะ หาที่นั่งเลยเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปทางไหน โต๊ะไหนโต๊ะอยู่ไหน
ท่านนะคะวันนี้วันกันเอง ดิฉันเองได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพนะคะให้เป็นพิธีกร มาเริ่มในงานพิธีอันเป็นมงคล